ก้องไปหาหมอ
มามันอื่นได้ไหมกลัวเข็มมาสิกลับเหอะ
ไม่ได้ จะกลัวเข็มอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องกลัวเข็ม
โอ้ กลัวเข็มมากเลยอ่ะ
กลัวเข็มอะไรเนี่ยอ่ะพี่ก้องดูสิดูเด็กๆเขายังวิ่งไปหาหมอไม่เห็นจะกลัวอะไรเลยพี่ก้อง
ก็แน่ละสิที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยบรรยากาศเขาไม่น่ากลัวนะสิใช่ไหมคะเอ๊ะแต่เมื่อกี้หน้าคุ้นๆนะ น้องจูนเมียพี่เปิ้ลนาคอนเปล่าวะ
เอ้ยมีมาสองคนด้วยอ่ะ
อุ้ยตาย
นั่นกู๊ดเกตหรือเปล่าไปดูซิ
น้องจูน Are you OK น้องจูน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยคุณเป็นคนทักทายมี energy มากเลยนะแล้วเอาอีกทีนี้สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องจูนนะคะ
ค่ะ
น้อง
กู๊ด
กู๊ดและน้องเกรซ
เกรซ ค่ะ
คือต้องบอกว่าแม่จูนเนี่ยเป็นแม่ที่ คือเราเห็นแล้วเรามีความรู้สึกว่าโอ้ เราต้องขอคารวะเลยเพราะว่าดูแลลูกเก่งมากคุณแม่เป็นยังไงบ้างดุไหมโหดไหม
แล้ว
ดุค่ะ
ดุยังไงบ้างเขาจะดุเราเวลาไหนคะ
เสียงดัง
อ๋อเวลาเราเสียงดังใช่ไหม
อ๋อ กลัวคุณแม่มากไหม
ไม่ค่อยกลัวชินแล้วค่ะ
ถามแม่จูนบ้างดีกว่าว่าเราจริงๆแล้วเราเป็นแม่สไตล์ไหนคะ
ค่ะ จริงๆจูนเป็นแม่ง่ายๆนะแต่
อืม
จูนเป็นคนดุพร่ำเพรื่อก็จริงแต่ว่าดุคือเอาให้อยู่ถ้าเอาไม่อยู่ในบ้านอะแล้วเราลูก4
อืม
คนน่ะถ้าเรากฎเกณฑ์เรายังเอาในบ้านไม่ได้อะแล้วข้างนอกเราจะไปคุมเขายังไง
ใช่
เพราะฉะนั้นกระจุกกระจิกอะไรแบบว่าตีกันในบ้านก็ต้องจัดการวิ่งเล่นตอนกินข้าวจูนก็ต้องจัดการคือไม่ได้ปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมดาเอาแล้วเดี๋ยวเขาจะไปวิ่งเล่นร้านอาหารข้างนอกนี่คือเรื่องใหญ่สำหรับบ้านจูนนะ
อืม ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าคนไม่ได้รักเด็กทุกคน
ใช่ลูกเราไม่ได้
โอ้ตายหนูเป็นคนน่ารัก
ใช่
น่ารักสำหรับคนอื่นๆ
มากโอ้
อ๋อใช่แล้วลูกเราเรารู้สปีชีส์ลูกเราว่า
อืม โอ้
ลูกคุณเป็นสปีชีส์แบบผิดปกติตรงไหนล่ะคะ
ไม่ได้
คือบางทีไปนั่งกินข้าวนะแล้วเด็กวิ่งรอบๆโต๊ะเราเนี่ย
อาลากาตาเก
ตัวจูนแต่จูนไม่ชอบ
เรา เราบางทีบางคนก็ไม่ชอบ
ตัวจูนเองจูนไม่ชอบจูนก็เลยพยายามให้ลูกถึงเวลากินข้าวก็คือวาง iPad แล้วก็คือกินข้าวเวลาไหนเล่น iPad ได้ก็คือเป็นกฎเป็นเกณฑ์เราจะเป็นกฎตลอดมากกว่าใช่คุมให้อยู่
น้องจูนการเป็นคุณตอนนี้เป็นคุณแม่เนี่ยลูกสี่เนี่ยมันเปลี่ยนมุมมองกับการเป็นสาวที่แบบสมัยก่อนที่เปรี้ยวปี๊ดขนาดไหน
จูนก็ยังมีสังคมของจูนอยู่นะยังมีกินดื่มยังมีไปเที่ยวก็ไม่ได้หยุดตรงนั้นแต่ว่าความเป็นแม่ก็คือรับผิดชอบให้ได้ครบให้ได้เต็มที่
หลับ
อืม
คือรับผิดชอบลูกให้หมดไม่ให้พี่เปิ้ลเข้ามาว่าได้หรือว่าไม่ให้หลุดตรงนี้เราทำของเราเสร็จทั้งลูกทั้งผัวทั้งงานเสร็จนะก็คือเป็นชีวิตของเราได้
อืม ส่วนตัว
ใช่ใช่
ปาร์ตี้
ยังต้องแบ่งแล้วก็ต้องยังต้องมีเพื่อนยังต้องมีสังคมยังต้องมี
อ่า
connection แล้วต้องยังใช้ตรงนั้นได้
อ
balance ให้มันืเท่ากันได้ค่ะ
ม
แล้วพี่เปิ้ลล่ะคะพี่เปิ้ลเป็นพ่อแบบไหนโหดไหม
พี่เปิ้ลเป็นคนช้าใจเย็นไม่ดุไม่ว่า
จริงเหรอ
ไม่ว่าลูกตีกันก็ไม่ว่า
ขำอย่างดี
หยิบกล้องมาถ่ายรูปคือแบบ
จริงเหรอ มันหนึ่งลูกตีกันนี่พ่อขำเหรอ
ไม่
ใช่อ่ะนั่งดีๆลูก
ตอน แม่ดุใช่ไหมตอนแม่ดุออเกสปาชอบมองมาแล้วก็ยิ้ม
อ๋อ
อ๋อแล้วป้าไม่ดุหนูเลยเหรอคะ
ไม่ดุ
บ้านหลังนี้กติกาคือไม่เหมือนคนอื่นมีอะไรบ้างที่ไม่เหมือนคนอื่นกติกา
กติกาคือจะพี่จะน้องอ่ะอย่างบ้านนี้ง่ายๆผู้ชายห้ามตีผู้หญิง
แล้วผู้หญิงล่ะ
ผู้หญิงก็ห้ามตีแต่ถ้าเกิดน้องไปแหย่พี่แล้วพี่ไม่เล่นด้วยแหย่แหย่แล้วแหละคือพี่สามารถเตะกลับได้เลย
ผู้หญิงก็ห้ามตี
เพราะว่าคือบ้านนี้จะบอกว่า
เตะกลับเตะกลับ
พี่น่าจะอะไรนะ
ก็จะรออะไร
พี่เป็นพี่เป็นน้องพี่ไม่จำเป็นต้องเสียสละให้น้องบ้านนี้ไม่ได้สอนแบบนั้นพี่จะต้องแบ่งปันน้องหรือว่าแบ่งปันแบ่งแต่ว่าพี่ไม่ใช่ว่าจะต้องยอมน้อง
เตะกลับสิ
ทุกอย่าง
ไม่ใช่ ใช่เกิดมาก็คือเท่ากันเพียงแค่เกิดมาช้ามาเร็วเท่านั้นเองแต่ว่ากติกาเคารพกติกามากที่บ้านนี้เป็นกฎมากๆอะไรเงี้ยค่ะอย่างถ้าน้อง น้องอยากได้ของพี่แต่พี่ไม่ให้ก็คือก็ต้องกติกานะไม่ใช่ว่าน้องจะต้องได้ทุกอย่าง
ไม่ใช่
ของพี่ไม่ใช่
เกสจำกติกาที่บ้านได้ไหมลูกกติกาไหนที่จำขึ้นใจเลย
จำไม่ได้
มีอะไรบ้างที่ห้ามทำในบ้านอ่ะ
ไม่รู
กินขนมบน้เตียงได้ไหม
ไม่ได้ป้าไม่ให้เลย
นี
ทำไมไม่ให้อ่ะทำไมไม่
่
เพราะว่าอะไรคะ
ได้อ่ะ
ป้าไม่ชอบให้กินข้างบนเตียง
4 คนแล้วอ่ะมีอีกสัก2ไหมคะเป็น6ไป
ค่ะ อุ้ย
โอ้ครึ่งทีมฟุตบอล
เลยครึ่งโหล
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆก็ชีวิตจริงในครอบครัวก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมีลูก4
พอดี
คนเหมือนกันจริงๆอ่ะ2 คนอ่ะวางแผนไอ้2ตัวหลังนี่ไม่ได้วางแผนเลย
ดันติดเอง
ติดเองพี่เปิ้ลบวชไปบวชมา3 เดือนกลับมาติดตัวนี้
ก็เลย
ติดตัวนี้แป๊บนึงเท่านั้นแหละก็ติดตัวนี้
โอ้คุณเก่งอย่าง
ใช่
คืออะไรอ่ะติด
โอ้โห
ไม่ติดตัวนี้ก่อนนี่ติดคนนี้ก่อนแล้วมาติดคนนี้
หมาย ถึงว่าได้น้องได้น้อง
ไม่สบายไงไม่สบาย
ได้น้องไง
เหรอ
ติดโควิดไงเหมือนติดโควิดอ่ะ
ใช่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 
ติดปลา
เดี๋ยวเล่าให้ฟังยาวๆเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อยากรู้เวลาลูกสี่คนนี้ไม่กลัวการไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
ไม่กลัวค่ะ
สอนยังไงถึงให้ลูกกล้าไปโรงพยาบาลอ่ะ
จริงๆมันเริ่มจากในครอบครัวก่อนจริงๆนะ เชื่อไหมว่าจูนมีลูกตอนออกัสออก้าไม่มีความรู้อะไรขนาดแค่ตัดเล็บอะตัดเล็บเบบีจูนยังต้องกระเตงไปให้พยาบาลตัดเลย
ทำไมอ่ะมันกลัวเหรอ
เพราะไม่กล้าตัดเพราะจูนเป็นคนเลี้ยงลูกเอง
มัน อาจจะกลัวเข้าเนื้อไง่
ใช ใช่แล้วก็ยังกลัวอยู่อะไรเงี้ยก็เลยเอะอะอะไรคือเราจะโรงพยาบาลอย่างเดียวโรงพยาบาลอย่างเดียวมันก็เลยกลับกลายเป็นว่าเด็กเนี่ยจะ กระเตงกันไปโรงพยาบาลด้วยกันเขาก็เลยอาจจะเป็นการคุ้นชินเห็นแม่ทักคนนู้นคนนู้นคนนี้อะไรมันดูเป็นสนุกไปหมดคือการไปโรงพยาบาลทำให้เขาสนุกด้วย
คุ้น
แล้วเขาก็รับรู้กันเองมาตั้งแต่เด็กๆซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆด้วยเพราะฉะนั้นพอเขาโตมาหรืออะไรเนี่ยการไปโรงพยาบาลบ้านจูนเป็นอะไรที่สบายมากไม่ได้เป็นการยากเลย
ไปเราพาคุณแม่น้องกูน้องเกฟไปโรงพยาบาลกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
นี่ไง
ไปดีครับไป
ดีไปไหนคะ
ไปหาหมอกันค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณหมอข้าวสวยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีคุณหมอข้าวสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวแหมวันนี้เจอคุณหมอข้าวสวย
ชื่อแปลกทุกคนเลย
ก็มันต้องพูดคุยกันต่อว่าคนหลายคนอยากรู้ว่าพอเรามีลูกอย่างไดไม่มีนะเดี๋ยวพอไดมีปุ๊บ
หรือคนหนึ่งปีโป้
ไดต้องรู้ว่าลูกไดต้องฉีดวัคซีนยังไงตอนไหน
อีกคนหนึ่ง
โอ้ใช
ตอนไหน่ ใช่ไหมคุณหมอคะมัน
ค่ะ
ค่ะ
สำคัญยังไงคุณหมอคะในการฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะ
ค่ะคือวัคซีนเนี่ยนะคะปกติเรามีวัคซีน2ชนิดนะคะเป็นวัคซีนพื้นฐานแล้วก็วัคซีนเสริมหมอขอเล่าวัคซีนพื้นฐานก่อนแล้วกันนะคะคือวัคซีนพื้นฐานเนี่ยเป็นวัคซีนที่รัฐบาลนะคะให้เด็กทุกคนในประเทศไทยเนี่ยได้รับนะคะที่แรกเกิดนะคะก็จะเป็นวัคซีนตับอักเสบบีค่ะแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
มีวัคซีนป้องกันวัณโรคนะคะอันนี้รับตั้งแต่ตอนคลอดเลยค่ะทีนี้พอเด็กออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะประมาณสักเดือนหนึ่งค่ะก็จะต้องมารับการตรวจนะคะเด็กบางคนอาจจะต้องได้รับวัคซีนตับอักเสบบีเข็มที่2นะคะแล้วก็ที่2เดือนค่ะ4เดือนแล้วก็6เดือนก็ต้องมารับวัคซีนคอตีบบัดทะยักไอกรนป้องกันโปลิโอเชื้อเยื่อหุ้มสมองอักเสบชนิดฮิปนะคะ มีอีกหลายตัวนะคะในช่วง6ปีแรกเนี่ยมีเยอะค่ะวัคซีนเสริมเนี่ยเป็นวัคซีนที่เด็กไทยทุกคนไม่ได้ได้แต่ว่า
ใช่
มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยวัคซีนเสริมเนี่ยนะคะเช่นวัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปากนะคะไข้หวัดใหญ่ตับอักเสบชนิด A สุกใสพวกนี้ค่ะเป็นวัคซีนที่จะลดโอกาสการติดเชื้อลดความรุนแรงของโรคจริงๆถ้าเรามองไปแล้วก็เหมือนจะเป็นการประหยัดเวลาคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องมาเฝ้าดูแลลูกที่ป่วยหรือว่าต้องมานอนโรงพยาบาลนะคะค่ะ
ก็ยังมีปลูกไหมปลูกฝีอย่างเงี้ยที่อย่างเงี้ย
ค่ะปลูกฝีอันนี้ปลูกตั้งแต่แรกเกิดค่ะเพราะฉะนั้นน้องสักเดือนนึงเนี่ยคุณแม่อาจจะเริ่มเห็นตุ่มตรงที่ปลูกฝีค่ะไม่ต้องตกใจ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
เหรอคะตายแล้วครบองค์เนาะ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยการตรวจสุขภาพเด็กๆเนี่ยมันจำเป็นแค่ไหนคะเพราะเห็นเขาบอกว่าจริงๆแล้วเด็กทุกคนเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าสุขภาพเนี่ยอ่อนแอกว่าผู้ใหญ่จริงไหมคะ
ค่ะคือในเด็กเนี่ยมีการติดเชื้อนะคะได้ง่ายแต่จริงๆเนี่ยการตรวจสุขภาพในเด็กเนี่ยค่ะนอกจากตอนมารับวัคซีนเนี่ยคุณหมอก็ยังมีการตรวจดูร่างกายทั่วไปด้วยนะคะดูการเจริญเติบโตน้ำหนักส่วนสูงรอบศีรษะนะคะดูพัฒนาการดูวุฒิภาวะทางอารมณ์ตรวจช่องปากวัดสายตาพวกนี้นะคะก็จะเป็นอยู่ในสิ่งที่ปกติในเวลาที่มาที่คลินิกสุขภาพเด็กดีของเราเนี่ยเราก็จะดูทั้งกายทั้งใจทั้งพฤติกรรมพัฒนาการค่ะ
โอ้ยนี่ครบมากครบองค์
ใช่ดูแลสุขภาพตลอดเลยค่ะแล้วอย่างนี้หลังจาก2
ค่ะ
ขวบไปแล้วเนี่ยต้องมีการตรวจสุขภาพอะไรยังไงบ้างคะ
พอหลัง2ขวบเนี่ยส่วนใหญ่วัคซีนพื้นฐานมันจะเริ่มห่างค่ะ
มันจะเบาละ
ก็จะ ค่ะจะจบที่2ปีแล้วก็มาอีกที4ปีช่วงนี้จะบางทีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านลืมพาน้องมาหมอก็แนะนำนะคะอยากจะให้น้องเนี่ยมาตรวจสุขภาพ ทุกปี เพราะว่าเราเนี่ยค่ะก็จะมีการ ตรวจประเมินการเจริญเติบโตพัฒนาการนะคะแล้วเราจะได้ตรวจเช็คความผิดปกติแต่เนิ่นๆแล้วก็รีบให้การรักษาแต่เนิ่นๆถ้ามีปัญหาอื่นๆร่วมด้วยค่ะ
นั่นหมายความว่าการตรวจสุขภาพประจำปีไม่ได้สำคัญสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นสำหรับเด็กๆก็สำคัญเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ
ตอนนี้กี่ขวบกันแล้วนะคะ
6 ขวบ
กี่ขวบแล้วครับ
7 ขวบ
7 ขวบ 6 ขวบและ 7 ขวบเนี่ยต้องมีการตรวจอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะปกติที่ 6-7 ขวบนะคะนอกจากเราจะมีการให้วัคซีนเช่นวัคซีนเสริมตามปีแล้วเนี่ยนะคะตามอายุตามปีแล้วเนี่ยเราก็จะมีการตรวจช่องฟันเป็นประจำทุก 6 เดือนนะคะแนะนำให้วัดสายตาอย่างน้อย 1 ครั้งนะคะแล้วเราก็จะดูพัฒนาการทั่วๆไปดูการเรียนดูการเข้าสังคมของเด็กๆด้วยค่ะ
อ๋อดูครบหมดเลย
ค่ะ
คุณหมอคะต้องถามนิดนึงและการพาลูกไปฉีดวัคซีนถ้าเกิดเราไปไม่ตามกำหนดมันไปล่าช้าจะมีผลไหม
ค่ะเป็นคำถามที่ดีมากนะคะก็จะเจอคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกังวลใจบ่อยมากซึ่งวัคซีนปกติอะค่ะด้วยหลักการถ้าเราเผลอเราติดธุระหรือน้องเกิดเจ็บป่วยเนี่ยเลื่อนออกได้นะคะเราไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะตอนช่วงถ้าเราทิ้งห่างนานเกินไปเนี่ยภูมิเขาจะตกมีโอกาสที่จะติดเชื้อนั้นๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นของระบบโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เราก็จะมีการโทรนัดหมายคนไข้นะคะก่อนที่จะเข้ามารับบริการคือถ้ามีนัดเนี่ยเราจะโทรตามอย่างที่คุณจูนเล่านะคะแล้วก็กรณีที่สงสัยค่ะเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยสามารถติดต่อทาง คลินิกกุมารเวชกรรมของพวกเราได้นะคะก็คือสามารถโทรมาปรึกษาเราจะมีเจ้าหน้าที่คุณพยาบาลแล้วก็แพทย์ค่ะคอยตอบคำถามทำการนัดหมายได้ค่ะ
ปัจจุบันนี้เด็กเป็นโรคอะไรเยอะที่สุดคุณหมอที่เจอบ่อยๆเลย
ช่วงนี้ก็โรคการติดเชื้อค่ะทางเดินหายใจนะคะไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดไอแล้วก็อีกเรื่องก็ท้องเสียนั่นแหละค่ะเจอบ่อยๆ
จูนพี่ถามไปสิประสบการณ์พาสองคนไปหาหมอฉีดวัคซีนมันยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะสบายมากอย่างที่บอกว่าบ้านจูนนี่เอะอะอะไรก็เข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลฉะนั้นเด็กก็จะมีความชินกับการเวลามาโรงพยาบาลชินกับคุณหมอชินกับพยาบาลชินกับสถานที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้กลัวหมอคือบอกว่าไปหาหมอเขาพร้อมที่จะไปเก็บของอะไรไปได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอข้าวสวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่า อ้าวตบมือเลยเหรอถึงแม้ว่ากู๊ดกับเกสนะคะจะเป็นคนที่ไม่กลัวการไปหาหมอค่ะแต่ว่ายังมีเด็กๆแล้วก็น้องๆอีกหลายคนมากเลยที่เวลาได้ยินว่าจะไปหาหมอจะร้องไห้แล้วก็กลัวบางคน
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอแต่มี
เขาหมายถึงเด็กคนอื่น
ทำไมเด็กคนอื่นกลัว
น้องๆเพื่อนๆ
มีเด็กคนอื่นกลัวนะมีป่ะ โอเคค่ะสำหรับเด็กคนไหนที่กลัวนะคะช่วงหน้าต้องมาติดตามกันค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการที่เราจะพูดคุยกับลูกเมื่อจะต้องเตรียมตัวพาไปหาคุณหมอค่ะตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอนิวตันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามคุณหมอนิดนึงเวลาที่จะพ่อแม่จะพาลูกไปหาหมอเนี่ยควรจะเตรียมตัวยังไงบ้าง
ค่ะการเตรียมตัวการพาเด็กๆไปหาหมอเนี่ยเริ่มได้ตั้งแต่เด็กยังไม่ป่วยเลยนะคะก็คือเราเตรียมตั้งแต่อยู่ที่บ้านเลยก็คือเด็กเล็กๆเนี่ยค่ะเราต้องดูตามวัยของเขาก่อนว่าวัยเขาจะประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเด็กเนี่ยส่วนใหญ่เวลาที่เขามาโรงพยาบาลเนี่ยเขาอาจจะกลัวใช่ไหมคะทีเนี้ยเราจะช่วยเขายังไงให้รู้สึกคุ้นเคยแล้วก็ไม่กลัวที่จะมาโรงพยาบาลนะคะเอาอย่างน้องๆก่อนละกันน้องๆเนี่ย
กลัวไปโรงพยาบาลไหมคะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลยกลัวไหมคะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวสนุกไหมไปโรงพยาบาลสนุกไหมคะ
สนุก
มีอะไรบ้างโรงพยาบาลมีอะไรบ้าง
เล่นบ้าง มีทีวี
มีทีวีกลัวหมอไหม
ไม่กลัว
คุณพยาบาลก็ไม่กลัวเนาะ กลัวเลยบ้านนี้ชอบไปโรงพยาบาลมาก
ค่ะก็คืออย่างวัยเนี้ยเขาจะวัยเนี่ยกำลังประถมนะประถมต้นๆเนี่ยค่ะก็จะพอเข้าใจเหตุผลง่ายๆอะเนาะว่าเอ๊ะมาโรงพยาบาลทำไมวันนี้มาฉีดวัคซีนนะวันนี้ป่วยไม่สบายต้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะรู้สึกสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะหายไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะบอกเขาได้ว่าโอเคนะเรามีเหตุผลอย่างนี้เราก็จะมาโรงพยาบาลกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดเราเด็กลงไปกว่านี้ล่ะสักวัยอนุบาลวัยอนุบาลเนี่ยเขาอาจจะยังไม่เข้าใจเหตุผลเนาะว่าทำไมถึงต้องมาโรงพยาบาลอาจจะมีความกลัวในสิ่งที่เหนือธรรมชาติปีศาจผีหรือว่าอะไรก็ตามที่แบบเขายังเชื่ออยู่อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องช่วยเขา พูดอะไรที่เขาเข้าใจง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะเช่นอาจจะต้องมีการเอาหนังสือนิทานมาอ่านเช่นวันนี้หนูจะมาโรงพยาบาลเราจะมาทำอะไรกันติดสติกเกอร์ที่โรงพยาบาลมีใครบ้างนะเราจะมาทำอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่
หลอกล่อหลอกล่อ
อะไรประมาณนั้นแต่ว่าเหมือนกับให้เขาเริ่มคุ้นเคยกับมันซะมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะด้วยจินตนาการของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นหมายความว่าหากลูกเรามีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปหาหมอแล้วเขากลัวเนี่ยเราต้องมีวิธีการคุยกับเขาไม่ให้เขากลัว
ถูกต้องค่ะแล้วต้องคุยแล้วก็คุยให้เป็นไปตามวัยด้วยเพราะว่าเด็กแต่ละวัยเนี่ยเขาจะมีความคิดแล้วก็มีจินตนาการที่ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
คุณหมอถามหน่อยโรงพยาบาลมีส่วนไหมในการที่เลือกบรรยากาศของโรงพยาบาลในการพาเด็กไปหาหมอ
มีส่วนเลยนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีส่วนเช่นกันคือทุกๆอย่างที่อยู่รอบตัวเด็กอะค่ะเขาก็จะมันจะมีส่วนกับเด็กเช่นอย่างคุณพ่อคุณแม่อย่างคุณจูนเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยสนิทกับลูกๆดีอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราคุยกับเด็กอย่างเงี้ยค่ะท่าทางของคุณจูนก็จะมีส่วนกับให้เด็กเขารู้สึกไปกับเราเหมือนกันเช่นคุณพ่อคุณแม่ค่ะถ้าแสดงความไว้วางใจโรงพยาบาลแสดงความไว้วางใจให้ความอบอุ่นใจกับลูกๆว่าโอเคนะที่นี่เป็นที่ที่ปลอดภัยมาที่นี่เราจะช่วยเหลือให้เราสบายขึ้นให้เราหายป่วยอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็จะรู้สึกอุ่นใจไปกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยค่ะก็คือจะต้องแสดงความว่าโอเคเราให้ความไว้วางใจ เรามั่นใจแล้วเราก็จะช่วยเหลือเด็กอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกอุ่นใจ ส่วนโรงพยาบาลเนี่ยค่ะสถานที่สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็มีผลก็คือจะเป็นที่ที่เด็กมาแล้วรู้สึกโอเค รู้สึกไม่หวาดกลัวสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ มาถึงบางทีอาจจะมี อุปกรณ์มีของเล่นอะไรสำหรับเด็กอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาได้รู้สึกผ่อนคลายเวลาที่มาโรงพยาบาล
แต่บางคนก็กลัวการเจาะเข็ม กลัวเข็มก่อนเจาะเลือด คุณหมอควรจะบอกควรจะแนะนำวิธียังไงให้กับผู้ปกครอง
เช่นเดียวกันเลยค่ะการแนะนำเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับวัยของน้องๆด้วยอย่างเงี้ยอย่างวัยของน้องเกรซเนี่ยเขาเข้าใจแล้วว่าเอ๊ะเขาจะพออธิบายเหตุผลเขาเข้าใจ เช่น สมมุติว่าเราเจาะเลือดแต่ว่าเวลาที่เราอธิบายเนี่ยค่ะในวัยของน้องเกรซเขาจะเข้าใจอะไรที่มันง่ายๆ เป็นรูปธรรมอย่างเงี้ยค่ะอย่างถ้าพูดว่าฉีดแล้วฉีดยาหนูจะแข็งแรงสดใสอะไรเงี้ยบางทีอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะต้องพูดตรงๆไปเลยง่าย ๆ เช่น วันนี้น้องเกรซเป็นไข้นะ เดี๋ยวเราฉีดยาเราจะหายไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาวันนี้รู้สึกไม่สบายท้องเลย ฉีดยาแล้วเดี๋ยวจะกินข้าวได้มากขึ้น อะไรพวกนี้ค่ะ มันจะเป็นที่เหตุผลง่ายๆ ให้น้องเกรซเข้าใจ อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างวัยน้องเกรซเนี่ยค่ะเขาจะพอรู้อะไรเช่น จากแบบจำลองต่างๆ เช่นสมมุติว่าเขาอาจจะเคยเล่นเป็นคุณหมอกับตุ๊กตาหมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องลองให้น้องเกรซลองดูสิขั้นตอนการเจาะเลือดนะ เช่น เดี๋ยวเราจะเอาเข็มใส่เข้าไป แล้วก็ให้ยานะคะน้องเกรซนั่งรออย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอหายเราเอาเข็มฉีดยาออก อะไรแบบนี้จะทำให้น้องเกรซเข้าใจและเห็นถึงกระบวนการทำได้ง่ายขึ้นแล้วน้องเกรซก็จะรู้สึกมีความกลัวน้อยลงค่ะ เพราะว่าจะเห็นว่าข้างหน้าเราเป็นยังไง ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่การทำอะไรต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตอนเด็กๆเบบีอะไรเงี้ยค่ะเวลาจะไปไหนก็พ่อเขาก็จะไปด้วย เหมือนพ่อก็ยังห่วงอยากนู่นนี่แล้วก็ ช่วยอุ้มช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนว่าบางทีการไปเป็นทางครอบครัว ถ้าเวลาป่วยต้องแอดมิดอะไรเงี้ยจะไปกันทางครอบครัวเหมือนพี่เปิ้ลก็จะไปให้กำลังใจลูกด้วยไปอะไรด้วยอะไรเงี้ยจนว่ามันก็มีส่วนนะคะในส่วนตัวของความเป็นแม่ ถ้าพ่อไปด้วยอ่ะจุนรู้สึกว่าจุนได้ความทางใจอ่ะเหมือนแบบพ่อก็ใส่ใจลูกเนาะ
พ่อมีคนคอย support ไม่ใช่ปล่อยฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
แล้ว ใช่แล้วบางทีวันลูกป่วยอ่ะแม่ นอยนะ
นอยกว่า
จะเป็นอะไรอย่างน้อยพี่เปิ้ลมาไม่ได้ช่วยอะไรหรอก แต่มาก็ยังรู้สึกเว้ย
สบายใจ
ใช่
รู้สึกว่าไม่ถูกทอดทิ้ง
ถามน้องจูนหน่อยค่ะวันนี้เป็นไงบ้างมาวันนี้มารายการ Are you OK หนูโอเคไหมลูก
โอเคค่ะ คือได้ความรู้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ได้มารู้ว่าอ๋ออีกมุมหนึ่งมันเป็นยังไงอีกในแง่มุมหนึ่งเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ก็อยากจะฝากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ยังรู้สึกกังวลนะคะ ในการพาลูกๆมาโรงพยาบาลนะคะ ก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยเริ่มเต็มตัวกันตั้งแต่เราน้องยังไม่ป่วยได้เลยนะคะ หาหนังสือนิทาน หาอุปกรณ์หนังของเล่นต่างๆนะคะ ที่จะช่วยให้น้องเนี่ยคุ้นเคยกับโรงพยาบาลมานะคะ แล้วก็รู้จักวิธีคุยกับน้องๆให้เหมาะสมตามวัยนะคะ แล้วก็อยากแสดงความกังวลมากให้น้องเห็นนะคะ ก็คือพยายามแสดงความอบอุ่นใจ ช่วยเหลือแล้วก็พาน้องมาโรงพยาบาลได้ไม่ต้องกลัวนะคะ คุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลใจดี แล้วก็ยินดีช่วยเหลือเด็ก ๆ มากเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนิวตันมาก ๆ เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
คุณหมอนิวตัน จากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณจูนและลูกๆด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ
Are you OK?
สบายดีหรือเปล่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วสบายมากหัวเราะไม่หยุด
ออฟฟิศซินโดรมคือภาวะปวดกล้ามเนื้อและพังผืดนะคะ หรือว่าเรียกว่า myofascial pain syndrome นะคะ อาการก็คือคนไข้จะมีอาการกดเจ็บและมีปวดร้าวนะคะ ตามลักษณะเฉพาะของกล้ามเนื้อนะคะ
เราลองจิ้มกันดูเลยค่ะหมอจิ้มไปที่กี่เข็มคะ
วันนี้เข็มเดียวเลยค่ะ
โอ้โห
แหม แล้วหลายเข็มแล้วครับ
นี่กันนี่อะไรนะ
เสย
เสย
นี่เป็นควงกับเกี่ยวกับฟอยครับผม
โอ้โอ้